ถ่ายแล้วเนี่ย
แบบนี้ก็เลย สวัสดีค่ะ วันนี้สักคิ้วให้น้องหนึ่งนะคะ เสร็จไปแล้วข้างหนึ่ง เหลืออีกข้างหนึ่งค่ะ ข้างนี้เสร็จแล้ว นะคะ ทรงเกาหลีค่ะ ส่วนข้างนี้ยังไม่เสร็จนะคะ วาดไว้เฉยๆ ค่ะ แต่สักออกมาแล้วก็จะได้เหมือนกันทั้งสองข้าง วันนี้ไม่มีคนถ่ายวิดีโอให้นะคะ ช่างก็เลยต้องถ่ายเอง เดี๋ยวนะ สักของเรานี่เขาเรียกสักสไลด์นะคะ จะเป็นหัวคิ้วที่ธรรมชาติมากๆ น้องหนึ่งเขา เคยสักมาแล้วกับ ร้านเดิมอะค่ะ เป็นเหมือนสามมิติ แต่ ตอนนี้กาลเวลามันก็ผ่านเลยมานาน ก็จางลงไปแล้ว น้องก็เลยอยากจะมาสักสไลด์กับพี่ปุ่น อันนี้เหลืออีกข้างเดียว ข้างแรกนั้นเสร็จไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเสร็จแล้วทั้งสองข้างเราจะให้ชมกันสวยๆเลย เดี๋ยวพักไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่ ดูลูกค้าชิวๆมากเลยนะ วันนี้อยู่คนเดียวเลยไม่มีใครถ่ายวิดีโอซูม อาจจะซูมไม่ได้นะคะ ถ่ายได้เฉยๆก็แต่ก็อยากจะถ่ายเก็บไว้ดูค่ะ เพราะว่าคิ้วน้องเขา สักออกมาแล้วสวยมากเลย ดูเป็นธรรมชาติมากๆ เวลาพี่ปุ่นสัก พี่ปุ่นจะใช้ประมาณว่า จะเกี่ยหัวคิ้วให้เนียนๆดูเป็นธรรมชาติ โดยใช้เครื่องสักแบบนี้นะคะ พี่ปุ่นจะไม่ใช้ตัวนี้ ถ้าใช้ตัวนี้คืออันนี้เป็นกรีดสามมิติ พี่ปุ่นมีความรู้สึกว่ามันกรีดเข้าผิวลึกเกินไป มันถึงเส้นเลือด มันทำให้เลือดออก พี่ปุ่นจะไม่นิยมให้เส้นเลือดออก ให้เลือดออก เวลาสักคิ้วจะพยายามที่สุดไม่ให้เลือดลูกค้าออกนะคะ จะลงแค่แผ่วๆเบาๆ วนไปวนมาค่ะ เพราะว่าถ้าการเมื่อไหร่ที่เรา มีเลือดออกมาปุ๊บ ลูกค้าจะเป็นแผล แล้วหมึกมันก็จะซึมเข้าเส้นเลือดฝอยไม่ดี ค่ะ ตอนนี้ เสร็จแล้วนะคะ ทั้งสองข้าง เสียดายพี่ปุ่นไม่ได้ถ่ายตอนที่น้องเขายังไม่ได้ทำข้างนี้จะเห็นร่องรอยนิดนึง น้องเขาเคยสักมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ สัก3มิติ ทีนี้มันก็จะไม่ค่อยติดนะคะ อันนี้พี่ปุ่นสักให้เป็นแบบสไลด์หัวคิ้ว นะคะ ตอนนี้อาจจะดูเหมือนกับเข้มหน่อยนึง พี่ปุ่นจะใช้สีน้ำตาลเบอร์อ่อนสุดก็คือ light brown สักให้น้องเขานะคะ เพราะว่าน้องเป็นคนที่ ไม่ค่อยมีหัวคิ้วค่ะ ถ้าเราไปสักเข้มไว้มันจะดูหลอกๆค่ะ อันนี้คือ
อืม
จะเป็นทรงแบบว่าทรงตรง เพราะว่าน้องเขามีรูปหน้าที่ยาว อยู่แล้วนะคะค่ะ สวยมาก จางแล้วลอกแล้วจะจางกว่านี้นิดนึงนะคะ อันนี้เป็นใช้เป็นสีอ่อนค่ะ สีอ่อนแล้วก็เป็นสีของ เกาหลีค่ะ น้ำตาลเบอร์อ่อนสุด วันนี้พี่ปุ่นไม่มีผู้ช่วย ผู้ช่วยไม่มา พี่ปุ่นก็เลยต้อง ถ่ายกันเอง พอดีนึกขึ้นได้เอามาถ่ายสักนิดนึงให้ลูกค้าดูนะ สวยมากค่ะ ของน้องเขาสวยมากๆ วันนี้ก็มีเคสสักคิ้วหลายคนอยู่นะ ลูกค้าหลายท่านอยู่มารอสักอยู่ แต่ก็เสร็จไปบ้างแล้วก็มี แต่พอดีอยากโชว์ผลงานของน้องคนนี้เขา คืออันนี้เป็นลักษณะเหมือนแก้คิ้วค่ะ เหมือนแก้คิ้วที่เคยสักมา อาจจะมีปัญหานิดนึง เพราะว่าสีจะติดยาก เพราะว่าลูกค้าที่เคยสักคิ้วมาก่อนหน้านึงแล้วเนี่ย ปุ๊บเนี่ยเนื้อตรงนั้นจะแข็งแล้วก็ด้าน สีก็จะรับได้น้อยหน่อย บางทีก็อาจจะติดบ้างไม่ติดบ้างค่ะ แต่ก็พยายามที่สุด ค่ะ โอเคค่ะ สวยไหม ชอบไหมเอ่ย
ชอบชอบค่ะชอบ <chuckles>
<laughs> ลูกค้ายิ้มแป้นเลย ตอนแรกน้องเป็นคนคิ้วตกค่ะ หัวคิ้วตกและคิ้วไม่เท่ากัน อีกด้านหนึ่งจะสูงใช่ไหม
จ้ะใช่ค่ะ
แล้วเวลาน้องค่ะ น้องเขาไปสักเองมา ไปสักที่อื่นมาแล้วล่ะ แต่น้องเขาก็บอกว่ายังเขียนยากอยู่ดี แล้วก็ไม่เท่ากันค่ะ ตอนนี้พี่ปุ่นปรับคิ้วเขาให้เท่ากันหมดทั้งสองด้าน นะ โอเค น้องเขาก็ชอบมาก เขาบอกว่าชอบหัวคิ้วมากๆเลย ค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ
<chuckles>